รับอาหารก่อน ต้องกินข้าวนะทุกคน เอา คือบ่เอาอาหารนั่น เออ เอาไปได้ เอาต้มไข่บ่ เออ มันมีไก่ทอด อีหล่าไอเดียคือบ่เอาไก่ทอด หนูบ่กินบ่ อ๋อ หนูมักแต่ต้มไข่ เอาได้ ไป เดี๋ยวนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวไว้คนเฮ็ดงานเด้อ ผู้ใดเฮ็ดงานก่อนมากิน ครับ เอาเลย ได้ ครับ ได้เลย ได้เลย ยกออกมา ครับ กินต้มกินแกง เออ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ลูกหลานบ้านเฮา